ทุกคนมื้อนี้ ข้อยเฮ็ด แจ่วบักพริกผงนะคะ แจ่วบักพริกผงนี่ก็ใส่พริกป่นแล้วก็รสดีแค่นั้นนะคะแล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะ นี่ค่ะข้อยฝานแล้วนะคะ แต่ว่าสองสามตอนนี้เป็นแอปเปิลแดงนะคะหวานหวาน อันนี้ก็จะส้ม ทุกคน ข้อย เอาขิงมาให้เบิ่ง <laughs> นี่ล่ะข้อยซื้อมาสองกิโลเหลือเท่านี้ล่ะค่ะขิงบักใหญ่เลยยามมื้อเช้าข้อยก็ อ่าหั่นหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นสามสี่แว่นยามมื้อเช้านะคะ นั่นแหละ อ่าก็ เอฟ ซี แนะนำข้อยนั่นล่ะค่ะว่าให้กินอ่าต้มน้ำขิงนะคะข้อยก็ทั้งกินต้มน้ำขิงทั้งฝานนะคะนี่แหละอันนี้นะก็สิอยู่แม่น สิครึ่งโลเพิ่นก็ได้บ่เนี่ยนี่ใหญ่ใหญ่ๆนะคะ อ่ามื้อนั้นก็ซื้อมาสองกิโล มันก็เบิดแล้วนะคะซื้อมาโดนเติบละ มาค่ะบัดนี้เรามากิน อ่าส้มนะคะจะได้สดชื่นจะได้ชื่นเพราะว่า อ่าข้อยป่วยมานี่ก็หลายมื้อแล้วนะคะก็เป็น อ่า บ่สดชื่นบ่สดใสบ่อันนี้นะคะทุกคน นั่นแหละก็หากินมักส้มให้มันอันนี้ ว่าข้อยยังเป็นมึนๆหัวเป็นยามเช้าก็จะปวดหัววินหัวอยู่นะคะ มื้ออื่นก็จะไปทำงานเหลืออีกแค่สี่อาทิตย์ก็ได้ออกจากงานแล้วค่ะทุกคน นั่นแหละอีกเดือนเดียว กินแบบนี้ค่ะ เอ่อ มันเป็นอ่า แหดคอแม่ทุกคนบ่แม่น เอ่อมันบ่คืออ่าอ่าน้ำปลาหวานเด้ น้ำปลาหวานน่ะจะจะดีกว่าอันนี้นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแห้งๆคอแม่ แล้วก็แซ่บอยู่ แซ่บๆ เอาละ กินแทนบักม่วงค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ได้เข้าในเมืองโดนแล้ว อาจจะเข้าในเมืองวันเสาร์หน้าค่ะทุกคน จะไปซื้อ ข้าวสารเหนียวนั่นแหละ อาทิตย์ก่อนๆว่าจะไปก็บ่ได้ไป นะคะ อาทิตย์นี้ก็บ่ค่อยสำบาย บ่ป่วย แล้วก็ปลาร้าน้ำปลา ซอส ขนมเส้น แซ่บค่ะทุกคนลองกินเด้อแอปเปิลเขียวกับแจ่ว คันจะให้แซ่บคักๆก็คือเป็นน้ำปลาหวานคือบักม่วงน้ำปลาหวานนั่นแหละแฮ่งแซ่บแฮง ซอยหอมแดงใส่นำ น้ำลายแตกนำข่อยบ่ อืม ทุกคนเดี๋ยวนี้ผสมคักอ่ะ เอาหวานอยู่ อืม เบิดอีหลี ดื่มน้ำ เอาไว้ก่อน ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก เราก็เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจมาให้ ข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ค่ะคลิปสองคลิปที่แล้วข่อยก็นินทาพ่อใหญ่ฝรั่งให้ทุกคนฟังนะคะ เอ่อเรื่องที่เราน่ะซื้อของ อ่า ทางอินเทอร์เน็ตแล้วได้มาบ่ตรงปกนะคะ อ่าเมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ได้ทะเลาะกันนะคะทุกคน อ่าเรื่องอ่าแล้วซื้อฝักบัวนั่นล่ะค่ะแล้วที่นี่พอซื้อมาแล้ว อ่ามันก็ใส่สายบ่ได้เพราะว่าขนาดมันบ่เท่ากันจั่งซี้นะคะนั่นแหละเราก็จำเป็นจะต้องไปซื้อสายใหม่นะคะทุกคนตามจริงน่ะของเก่าก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าเราน่ะเป็นคนมักซื้อนะคะ นั่นแหละก็เลยต้องเสียเงินถิ่มก๊อกน้ำก็ได้เสียเงินถิ่มนะคะทุกคนหลายอย่างนะคะหลายอย่างข้อยก็นับบ่ไหวนะคะทุกคนได้เถียงกันตลอดเรื่องนี้นะคะแล้วทีนี้ข้อยเลยบอกว่าต่อไปนี้คันเจ้าซื้อของโดยที่บ่ปรึกษาข้อยบ่ถามข้อยก่อนว่าจะซื้ออันนั้นอันนี้เด้อว่ามันจำเป็นบ่ที่จะใช้อยู่ในครอบครัวคันเจ้าบ่ถามข้อยอีกข้อยน่ะขอบอกว่าข้อยน่ะอาจจะบ่อยู่นำเจ้าข้อยว่าจั่งซี้เพราะว่าข้อยน่ะอยากที่จะให้เจ้าประหยัดช่วยข้อยเพราะค่าใช้จ่ายอยู่นี่น่ะข้อยเป็นคนรับผิดชอบถ้าเจ้าบ่ยอมประหยัดช่วยข้อยนี่ข้อยก็บ่รู้ว่าอ่าอนาคตสิเป็นจั่งใดเพราะข้อยก็ตกงานแล้วข้อยก็ว่าจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละแล้วนี่เลาก็เลยบอกว่า อ่าเลาสัญญาว่าจะบอกข้อยว่าซั้นเบิ่งเลาสิเฮ็ดได้บ่ทุกคนแต่ว่า คันเลาเฮ็ดบ่ได้น่ะข้อย คือจั่งใดข้อยก็ได้กลับบ้านอยู่แล้วนะคะทุกคนเพราะหยังเพราะว่าข้อยก็เคยบอกทุกคนอยู่แล้วว่าถ้าข้อยเฒ่าโตมาข้อยก็คงจะบ่อยู่สวีเดนนะคะข้อยก็ต้องกลับไปอยู่นำลูกนำเต้าอยู่เมืองไทยอยู่แล้วนะคะนั่นแหละ อ่าถ้ายิ่งแฮ่งข้อยบ่มีงานทำอีก มาอยู่ คันพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเลาสิเฮ็ดอิหยังตามใจเลาโดยที่อ่าบ่ยอมประหยัดช่วยข้อยจะให้ข้อยรับผิดชอบคนเดียว ซึ่งมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะถ้าข้อยบ่มีงานทำแม่นบ่ทุกคนนั่นแหละ แล้วมีอ่า เอฟ ซี บอกว่าอันอย่ากลับเมืองไทยเด้อเลาสิลักขายบ้าน <laughs> หนีจากเด้อว่าซั่นค่ะ <laughs> ทุกคนบ้านน่ะมันบ่ได้ขายง่ายๆนะคะสองปีสามปีก็บ่รู้ว่าสิมีคนมาซื้อหรือเปล่าคันมันขายขาดทุนน่ะสิมีคนซื้ออยู่ค่ะ แต่ถ้าขายตามที่อยากได้นะก็คงจะหาคนซื้อยากนะคะเพราะว่า ข้อยเห็นลูกชายเลาน่ะประกาศขายบ้านน่ะมาเป็นปีแล้วก็ยังบ่ได้ขาย แล้วก็พ่อกับแม่ของเพื่อนที่ทำงานก็ได้ประกาศได้สองปีแล้วก็ยังบ่ได้ขายอยู่ค่ะทุกคน หลายหลายคนนะคะบ้านหลังหนึ่งอยู่นี่อีก ประกาศขายได้เป็นปีคือกันนะคะก็ยังบ่ได้ขาย เพราะว่าคนที่จะมาซื้อน่ะนอกจากจะเป็นคนต้องเป็นคนมาจากประเทศอื่นนะคะทุกคนเขาค่อยจะมีเงิน คนสวีเดนแท้ๆเดี๋ยวนี้นะบ่ใครจะมีเงินที่จะซื้อบ้านนะคะราคาหลักล้านหลักหยังคันเขาซื้อเขาก็จะไปซื้ออยู่ในเมืองจั่งซี้นะคะซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อหยังเสียเขาก็จะบ่มาซื้อบ้านนอกนะคะทุกคน อ่าคนที่ได้ขายบ้านมีแต่คนเมืองนอกเอ่อประเทศอื่นมาซื้อเป็นฮอลแลนด์เป็นอ่าเยอรมันแล้วก็อ่าอังกฤษจั่งซี้นะคะที่ที่มาซื้อเขาซื้อมาเป็นอ่าซื้อไว้ถ้าเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านพักร้อนจั่งซี้นะคะนั่นแหละแต่คนสวีเดนแท้ๆนะอ่ามีแต่ขายขายแล้วก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ค่ะทุกคนตามที่ข้อยรู้จักได้เนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจก็บ่คือเก่าแล้วอ่าคนก็ตกงานหลายคนสวีเดนน่ะค่ะนั่นแหละเขาก็เลยอ่าบ่อยากซื้อบ้านเพราะบ้านมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะคะบ่ว่าจะเป็นค่าขยะบ่ว่าจะเป็นค่าอ่า ปล่องไฟอีกทำความสะอาดปล่องไฟค่าน้ำค่าไฟอิหยังก็แพงหลายค่าค่ะทุกคน แต่ว่าคันอยู่อพาร์ตเมนต์นี่ก็ได้เสียตั้งแต่ค่าเช่ากับค่าอ่าค่าไฟซื่อๆเด้อค่ะค่าน้ำค่าขยะค่าอิหยังซี้ก็บ่ได้เสียนะคะทุกคนนั่นแหละก็ประหยัดกว่ากันเขาก็เลยเลือกที่จะไปอยู่อพาร์ตเมนต์หลายกว่าซื้อบ้านนะคะ <laughs> ค่ะแล้วก็มี เอฟ ซี อ่าบางท่านนะคะบอกว่าเห็นขึ้นหัวข้อว่าสิหนีสิหนีก็บ่เป็นล้านเทื่อแล้วก็คืออยู่คือเก่าอยู่อิหยังซี้นะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละทุกคนเวลาเราสูนเวลาโมโหเราก็อยากหนีแม่นบ่ทุกคนนั่นแหละอ่าข้อยขอถามเจ้าแหน่คืนแหน่เวลาที่เจ้าทะเลาะกับสามีน่ะเจ้าเคยเว้าบ่ว่ากูสิหนีจากมึงจั่งซั้นซี้เคยว่าบ่แต่ข้อยน่ะว่าว่าบ่อยเดะทุกคน ว่าบ่อยยามเวลาข้อยสูนข้อยก็มีแต่บอกว่าข้อยสิหนีจากเลาจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วเลาก็เฮ็ดหน้าเศร้าแบบว่าก็ขอโทษก็นั่นอันนี้ตามสไตล์เลาล่ะทุกคน พอโดนไปเลาก็กลับคืนมาเป็นอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ แล้วก็มีหลายคนบอกนะคะว่า กลับมาเมืองไทยก็ส่ำมาอดตายอดอยากนั่นแหละ เพราะว่าเมืองไทยน่ะแฮ่งแฮ่งยากแฮ่งหากินยากลำบากจั่งซี้นะคะ อ่าตามจริงเรื่องนี้ข้อยก็รู้แล้วก็เข้าใจดีนะคะว่าเศรษฐกิจบ้านเราน่ะแฮ่งย่ำแย่กว่าอยู่สวีเดน แต่ที่ข้อยอยากกลับบ้านก็คือว่าถ้าข้อยแบบอ่า อ่า อันนั้นอีหลีนะคะ หมายถึงว่าหมดหนทางคักคักอีหลีนะคะข้อยก็อยากที่จะไปอยู่นำลูกนำหลานอยู่นำแม่จั่งซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ เพราะว่าเป้าหมายของข้อยก็คือว่าจะไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่แล้วนะคะ นั่นล่ะค่ะก็ ก็บ่รู้อนาคตดอกค่ะทุกคน แต่ว่าอ่ายามโมโหยามสูนน่ะก็ก็อยากมีแต่อยากกลับบ้านนั่นล่ะค่ะ <laughs> แม่นบ่ทุกคนคิดคือข้อยบ่ อ่าอยู่สวีเดนน่ะอ่าตามจริงน่ะเรื่องการหาเงินในช่วงภาคฤดูร้อนมันก็หาง่ายอยู่ บ่ว่าจะเป็นเรื่องเก็บหมากไม้ เรื่องรับจ้างจ้างทำความสะอาด เออเว้าเรื่องรับจ้างทำความสะอาดก็เพื่อนข้อยนะคะทุกคนอ่าพาเมลาคนฟิลิปปินส์นั่นแหละ แกก็รู้ว่าข้อยตกงาน แกก็อ่าขันอาสาหางานให้ข้อยเฮ็ดงานอยู่นำแกน่ะค่ะ แต่ว่าข้อยก็เลยบอกแกไปว่า อ่าข้อย อ่าจะได้เงินออกคาสะนะคะ แล้วข้อยก็อยากพักผ่อนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำงานแต่หน้าร้อนนะคะ จากเดือนพฤษภาไปจนฮอดเดือนสิงหานะคะทุกคน แต่ว่า อ่ามันก็ไกลจากนี้ไปประมาณห้าสิบกิโลนะคะ แต่ถ้าเราบ่มีงานทำอีหลีก็บ่ถือว่าไกลห้าสิบกิโลทุกคนข้อยก็ไปได้อยู่ แต่ว่าข้อยคิดว่าข้อยอยากที่จะไปเก็บหมากสตรอเบอรี่กับอ่ากับอ่า อ่าอิหยังก็บลูเบอร์รี่ซะก่อน เพราะว่าข้อยน่ะยังสิได้เงินอ่าอันนี้อยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วข้อยก็เลยคุยกับพาเมลาว่าให้ปีหน้าปีนี้นะฉันจะได้เงินน่ะออกคาสาอยู่ปีหนึ่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วภาคฤดูร้อน ฉันจะอ่าเก็บหมากไม้ขาย แล้วก็ถือโอกาสนี้พักผ่อนผ่อนสมองซะก่อนก็เลยว่าจั่งซี้นะคะ เอาไว้ปีหน้าจั่งค่อยสิไปเฮ็ดนำแกนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วอีกหม้องหนึ่งก็เถ้าแก่อ่าเก่านั่นล่ะค่ะ ที่แกบอกว่า อ่ามีร้านเบเกอรี่อยู่อ่าอยู่ทางคาสโกนาที่เป็นหมู่เลานะคะ อ่า แล้วก็มีโรงงาน อ่า อิหยังก็ฟาร์มไก่นะคะ ฟาร์มไก่นี่ก็บ่ไกล ก็ประมาณสามสิบกิโล แต่ว่าฟาร์มไก่นี่มันก็จะยุ่งยากแหน่ เวลาที่เราไปเก็บไก่เก็บไข่จั่งซี้ เราจะต้องอาบน้ำแต่งตัว อ่า แบบว่าย้านเชื้อโรคอิหยังจั่งซี้นะคะ ก็จะยุ่งยากแหน่ แต่ร้านเบเกอรี่นี่มันอยู่ไกล ข้อยคงจะบ่ไปนะคะ ข้อยก็ปฏิเสธเถ้าแก่ข้อยไปแล้วล่ะค่ะ บัดนี้ อ่า ที่เลาเคยคุยกับข้อยนะคะว่าเลาได้คุยให้เถ้าแก่คนใหม่นี่ฟัง อ่า ว่าอยากให้ข้อยน่ะทำงานอยู่นี่จั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นอาจจะให้ข้อยไปทำงานภาคฤดูร้อน แต่ว่าข้อยน่ะความรู้สึกข้อยมันบ่คือเก่าน่ะค่ะ เพราะว่าข้อยรู้สึกว่าเมื่อเพิ่นบ่อยากให้ข้อยเฮ็ด ตอนที่แรกแล้วข้อยก็บ่อยากไปเฮ็ดอีก ถึงพ่อใหญ่บอกว่าคันได้ออกมาแล้วก็บ่อยากให้ข้อยคืนไปจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละข้อยก็เลยคิดว่าอาจจะบ่ บ่เฮ็ดนะคะทุกคน นั่นแหละถึงจะเสียดายว่าได้แนวมากินก็ช่างนะคะ เราก็หาเงินซื้อเอาก็ได้นะคะ นั่นแหละข้อยคิดว่าข้อยจะบ่กลับคืนไปดอกทุกคน เพราะถึงแม้ว่าจะกลับคืนไปความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนเดิม เพราะรู้สึกว่า อ่า เมื่อเขาอยากให้เราออกแม่นบ่ ถ้าเพิ่น อ่า คุยกับข้อยที่แรกว่าลดงานให้ข้อยเฮ็ดแค่มื้ออาทิตย์ละสองมื้อจั่งซี้ แม่นบ่ทุกคน ก็ยังสิดีกว่าให้ออกแล้วจะมาจ้างอีก อ่า ซัมเมอร์จั่งซี้ มัน มันรู้สึกบ่ดีนะคะทุกคน นั่นแหละข้อยก็เลยคิดว่าคงจะบ่คืนไปร่วมงานกับเพิ่นอีกนะคะ นี่แหละค่ะก็ตามจริงก็ ก็ผูกพันอยู่นะคะกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็กับที่ทำงาน แต่ว่า อ่า เมื่อ อ่า มันเป็นออกมาในแบบนี้แล้วก็บ่อยากที่จะกลับคืนไปนะคะ คือเสียความรู้สึกแล้วจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ <laughs> นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เอามาเว้าให้ทุกคนฟังมาปรับทุกข์นะคะ ก็มีหลายคอมเมนต์มากนะคะที่อยากตอบนะคะ ก็มี เอฟ ซี ทางอเมริกานะคะ บอกว่ามาเที่ยวทั้งพี่นะคะ คุณเอมมี่นะคะ ก็น่ารัก คุณพี่เกสร คุณพี่ อ่า หลายๆท่านนะคะที่ให้กำลังใจหลายมากเลยนะคะ ก็ขอโทษนะคะที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมื้อใดถ้าอันนี้ก็จะมาอ่านคอมเมนต์ทุกคนคือเก่านั่นล่ะค่ะนะคะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่คอยส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้คอยสู้ชีวิตนะคะ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย